สวัสดีค่ะ นินะคะ จากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ก็คือดีใจมากเลยนะคะ ในที่สุดค่ะ โล่ YouTube โล่เงินเนาะผู้ติดตามแสนคนก็ได้มาถึงมือนี้แล้วนะคะ เขาส่งออกมาวันที่ นี่สมัครไปตอนไหนนะ 20 28 นะ 28 แล้วก็วันนี้วันที่ 10 นะคะ ก็ได้มาถึงในมือนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะแกะเนาะก็ดีใจมากเลยอะ่ะ แป๊บนึงอะหาทางแกะก่อน ก็ดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่า นิเปิดช่อง YouTube มาเมื่อปี 2019 2019 20 21 3 ปีเนี่ย ผู้ติดตามไม่ถึง 200 คน <laughs> เวลา on tour อย่างเงี้ยเนาะเราก็จะบอกลูกทัวร์ว่าช่วยติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่างเงี้ยก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ที่เปิด จุดประสงค์ในการเปิดช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงก็คือเพื่อที่จะให้ลูกทัวร์ที่เคยมาเที่ยวประเทศเมียนมากับเรา ได้เห็นว่าประเทศเมียนมาเนี่ยก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะกว่านั้นเนาะไม่ใช่มีแค่เจดีย์ชเวตากองหรือเทพทันใจนะคะ แล้วก็อยากให้แบบพี่ๆพี่น้องชาวไทย ที่ยังไม่เคยมาท่องเที่ยวพม่าก็ได้เห็นผ่านช่อง YouTube อย่างเงี้ยเนาะก็ตั้งใจทำมากเลยนะคะ แล้วก็ดีใจมากตอนที่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะคะ ก็พยายามต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็มี 100,000 คนแล้วนะคะก็ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามชม คอยกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์ติชมนี้เนาะเพราะว่านี้เองก็ไม่ได้รู้ทุกๆเรื่องนะคะบางเรื่องนี้ก็อาจจะรู้หรือบางเรื่องนี้ไม่รู้เลย ก็มีพี่ๆหลายท่านที่เอ็นดูมากนะคะ ที่เข้ามาติชมว่าต้องใช้คำพูดแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้แบบโน้นก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณจริง ๆนะคะ ที่เอ็นดูนิเนาะแล้วก็นินนินนะคะ ตอนนี้นี่ดีใจมากเลย <laughs> เช็คตามทุกวันทุกวันนะคะก็ออกมาจากไอ้ United States ก็ออกมาจาก United States นะคะแล้วก็มาทางอะไรนะแล้วก็มาถึงเยอรมนีเนาะแล้วก็มาถึงที่ไหนอีกเซินเจิ้นก่อนที่จะเข้ามาไทยแลนด์นะคะซึ่งตอนนี้ก็ได้มาถึงมือนี้แล้ว ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น ดีใจมากเลยนะคะดีใจมาก จึ๊บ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  เน้นๆน่าจะมาด้วยเนาะนิกเนาะ นี่ ทาดา นินนิน in Myanmar นินนินเชียงตุง <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ก็ที่ผ่านมาอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะคะ หรือคลิปตัดต่อไม่ดี หรือพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรยังไงก็จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็จะทำให้ดีต่อไปยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น แล้วก็ฝากทุกท่านด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ คอยเป็นกำลังใจให้นิไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ได้มาแล้ว ดีใจ <laughs> ดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็เขามีอะไรมา คุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหม ผู้ติดตามคนแรกของนี้ก็คือนายโอค่ะ คุณยายของนี้นั่นเองนะคะ ผู้ติดตามคนที่100ล่ะ จำไม่ได้แล้วเนาะ แล้วก็ผู้ติดตามคนที่พันล่ะ คุณต้องจำได้แน่ๆ และคุณก็ต้องจำผู้ติดตามคนที่แสนได้ชัวร์ <laughs> ติดตามจำได้ไหม ส่วนมากนี้จะจำได้คนที่คอมเมนต์อ่ะ คนที่เข้ามาคอมเมนต์บ่อยๆบ่อยๆ อันนั้นจะจำได้แม่นเลยนะคะ ก็ดีใจมากเลย ขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ นี่ recognize your team นะคะ อ่ะเขามีอันนี้กันชื้น กันชื้นหรอไม่ใช่ หรือว่าเป็นผ้าเช็ดอะไรอะ ไม่เคยได้อะเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้นะคะ Do not eat น่าจะเป็นกันชื้นกันเนาะ แล้วก็นี่นะคะ ดีใจมากเลย สุดท้ายก็ได้แล้วนะคะ ความตั้งใจของเราเนาะ ก็เห็นผลแล้ว อุ้ยอุ้ยเห็นหน้าเราสองคนพี่น้อง <laughs> ไหนดูหน้าเราก่อน <laughs> นี่ นินนิน in Myanmar นินนินเชียงตุง นี่ค่ะ ใจสั่นมากเลยอะ นะคะ เหมือนตอนที่ เหมือนวัน ใจสั่นเหมือนวันที่ ผลเกรด 10 จะออกอะ <laughs> ใจ ตอนตี 4 ตี 5 เราต้องวิ่งไปรอหน้าประตูให้เขาเปิดเพื่อไปดูผลคะแนนสอบตานซิปนะคะม.6 ว่าเราผ่านไหมนะคะ ใจสั่นแบบนั้นเลย นี่ซูมเข้ามาใกล้ๆให้พี่หน่อย คือจริงๆอ่ะอยากให้พี่นินนะคะพี่นินนินกับคุณยายนายโอเนี่ยดีใจกับเราด้วยเนาะก็โทรวิดีโอคอลไปนะคะแต่ว่าเขาไม่ว่างเพราะว่าเขาสองคนออกไปข้างนอกนะคะก็เลยยังไม่ได้คุยกันเนาะก็ถือว่าเป็นกำลังใจอีกที่ทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้นะคะนี่จำได้ก็คือ 2019 2020 2021 3 ปีเนี่ยนี่มีคนติดตามประมาณแค่ 200 คนเนาะถามว่าตอนนั้นท้อไหมก็ท้อบ้างนะคะแล้วมันก็เป็นช่วงอะไรอะมันก็เป็นช่วงโควิดแล้วกลับไปอยู่เชียงตุงพอดีค่ะก็มีเวลาเยอะขึ้นก็ถ่ายทำวิดีโอเนาะ ก็มีท้อบ้างนะคะแต่ก็ ก็ทำมาเรื่อยๆ ทำทุกวันทุกวันจนวันนี้ก็มีคนติดตาม 100,000 คนแล้วนะคะ ก็เป็นรางวัลอีกอย่างหนึ่งสำหรับนี้เหมือนกันนะคะ มันเป็นกำลังใจเนาะ เป็นสิ่งที่เล็กๆนะคะ ถึงแม้มันจะเล็กน้อย หนึ่งวิวของทุกท่านก็เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของนี้ ก็ถึงแม้จะเล็กน้อย แต่ถ้ามารวมกันเยอะๆเยอะๆมันก็ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ สุดท้ายคลิปนี้ก็จะขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ที่ติดตามชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปพร้อมกันนะคะ นี่ก็สัญญาว่าจะทำให้ดีขึ้นนะคะ จะทำคอนเทนต์ที่มีสาระยิ่งขึ้น <laughs> ถ้าท่านไหนอยากจะให้ทำคลิปแบบไหนอะไรยังไงก็แนะนำมาได้นะคะ วันนี้ดีใจจริงๆนะ เมื่อกี้ไปดูหลานม่ามาแล้วร้องไห้รอบนึงนะ <laughs> เมื่อกี้ก็ใจสั่นแบบเหมือน คือตอนที่แบบรักแรกที่เราแอบชอบเขาแล้วเขามาสารภาพรักยังใจไม่สั่นขนาดนี้เลยนะคะอันนี้คือใจสั่นเหมือนจำได้โมเมนต์ช่วงที่แบบเราไปดูผลคะแนนสอบแบบนั้นเลยนะคะโอเคคลิปนี้ก็นิลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ มีพี่ๆหลายท่านบอกว่า 100,000 ซับแล้วจะฉลองอะไรกันดี มันต้องฉลองด้วยใช่ไหมคะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะฉลองอะไรกันดีนะ เข้าห้องมาคุณอาหิ้วทุเรียนมาฝากแล้วนะคะ นี่ อ่ะงั้นก็ฉลองทุเรียนกันก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> ใจสั่นมากอุ้ยเปลือกหนามากเลยอ่ะเขาซื้อมารอบนี้อ่ะ นิกเธอมาแกะไหมอ่ะพี่ว่าพี่คงแกะไม่เป็นนะ
อืม ผมว่าแกะไม่เป็น
เอ้า
อาครับพี่ว่าแกะเป็น
ไม่ปกติที่พี่แกะพม่าเนี่ย มันคือมันสุกแล้วไงมันสุกแล้วมันก็แบบมีรอยมันก็แบบแกะตามรอยมันเองอะแต่อันเนี้ย
อืม
เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวให้เขาแกะให้ดูก่อน <laughs> ก็ภูสวยมากนะคะ ดูเปลือกหนามาก แล้วแบบ ไหนดูหน่อย
เปลือกหนามาก
<laughs> อยากจะร้องไห้ <laughs> ไม่เป็นไร
เปลือกหนามาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยไป
แก้ตัวใหม่
แก้ตัวใหม่เนาะ โอเค ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ